อัตโนประวัติพระราชนิโรธรังสี คัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศเทศรังสี เสนอ ตอนที่สามเรื่อง สุภนิมิต และความรู้ที่เป็นธรรม เกิดขึ้นในสมัยเป็นเด็ก พระราชนิโรธรังสีคัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศเทศรังสี ได้เล่าประวัติของท่านต่อไปอีกว่า เนื่องจากในระยะนี้ จะเพราะชีวิตของเรา กำลังจะก้าวเข้าสู่วัยหนุ่ม หรืออย่างไรก็ไม่ทราบ โยมพ่อของเราจึงสนใจในตัวเรามากเป็นพิเศษ ตอนรับประทานอาหารเย็นราวหนึ่งทุ่มเสร็จแล้วท่านมักจะหาเรื่อง แลชักอุทาหรณ์ ไม่ว่าด้านทางโลกแลทางธรรม มาสอนเราอยู่เสมอ บางทีก็ถามปัญหาอย่างความคิดเห็นของเราบ้างเช่น ท่านถามว่า มึงชอบผู้หญิง และเมื่อจะแต่งงาน จะแต่งงานกับผู้หญิงชนิดไหน ดังนี้เป็นต้น คำตอบเรายังจำได้ไม่ลืมว่า ชอบผู้หญิงผิวขาวเหลืองเนื้อกลมเกลี้ยง และสุภาพเรียบร้อยพร้อมทั้งกายและวาจาใจ ส่วนสกุลไม่ค่อยมีปัญหาหากมีสกุลด้วยยิ่งดี วันหนึ่ง เรานอนหลับกลางคืนได้เกิดสุบินนิมิตว่า เรากับเพื่อนหลายคนด้วยกัน ออกจากบ้านไปเที่ยวตามท้องทุ่งนาตามประสาเด็กสมัยนั้น ขณะนั้นได้มีพระกรรมฐานสองรูปสะพายบาตรแบกกลดเดินมา เห็นเราเข้าแล้ว หนึ่งในสองนั้นวิ่งปรีเข้าหาเราเลย เรากลัววิ่งหนีไม่คิดชีวิตชีวาเอาทีเดียว เพื่อนๆเขาก็เฉยๆ ดูเหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยอย่างนั้นแหละ เมื่อเป็นเช่นนั้นโน่นแน่ ที่พึ่งขั้นสุดท้ายของเราคือบ้าน และพ่อแม่ แต่ที่ไหนได้เมื่อวิ่งขึ้นไปบนบ้านเรียกร้องขอให้พ่อแม่ท่านช่วยบ้าง ท่านกลับเฉย ดูเหมือน ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเหมือนกัน ส่วนพระกรรมฐานรูปนั้น ท่านก็วิ่งติดตามเรามาไม่ได้หยุดจนกระชั้นชิด เราวิ่งเข้าไปในห้องนอนมุดเข้าไปในมุ้งเลย ท่านก็บุกเข้าไปจนได้ เลิกมุ้งขึ้นแล้วใช้แส้หวดเรา ลงอย่างเต็มแรง เราตกใจสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมา ได้สติตัวสั่นเหงื่อเปียกโชกไปหมดทั้งตัว หัวใจยังสั่นริกริกอยู่เลย ที่ถูกแส้ท่านฟาดก็ยังดูเหมือนปรากฏแสบๆอยู่ เราเข้าใจว่าเป็นความจริง เอามือลูบๆดูก็ยังเข้าใจว่าเป็นความจริงอย่างนั้นอีกด้วย เมื่อเราตั้งสติกำหนดทวนดูเหตุการณ์ไปมาโดยรอบคอบ จนกระทั่งจิตสงบหายกลัวแล้ว เรื่องทั้งหลายแหล่จึงค่อยสงบลงเรื่องนี้ เราได้ลืมไปแล้วเป็นเวลาช้านาน จนกระทั่ง เราได้ออกเดินรุกขมูลกรรมฐาน กับท่านอาจารย์ของเรา เราจึงได้ระลึกถึงนิมิตความฝันของเราแต่เมื่อครั้งกระโน้น เหตุการณ์ชี้อนาคตในชีวิตของเราถูกต้องสมเป็นจริงทุกประการ อีกเรื่องหนึ่งในระยะเดียวกันนี้คืนวันหนึ่ง แต่ไม่ใช่นิมิตความฝันเป็นแต่นอนไม่หลับจนดึกเพราะมาระลึกถึงพระคุณของท่านบิดามารดามาก คิดไปพิจารณาไปว่า บิดามารดาของเราเลี้ยงเรา ด้วยความทุกข์ยากตรากตรำ ตั้งสิบชีวิตจนเติบโตขึ้นมาต่อไปไม่นานลูกๆเหล่านั้น เมื่อเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ต่างก็จะแยกย้ายกันออกไปอยู่เป็นของใครของมัน พอคิดมาถึงตอนนี้ ทำให้ระลึกถึงบิดามารดาว่าเอ๊ บิดามารดาของเราล่ะ ใครจะเลี้ยงดูท่าน โดยที่ไม่ได้คิดถึงอนาคตว่า จะเป็นอย่างไรตามวิสัยของเด็กแล้ว ทำให้เกิดเศร้าสลดใจ ในความอนาถาของบิดามารดาเป็นอย่างยิ่ง จนสะอื้นน้ำตาร่วงหมอนเปียกไปหมด อาการเช่นนี้เป็นอยู่นานครันทีเดียว ยิ่งคิดจิตก็ยิ่งละห้อยถึงท่านทั้งสองเป็นกำลัง ภายหลังมา ตัดสินใจด้วยตนเองว่าเราละโตมา เราจะไม่แต่งงานอย่างเขา เมื่อเขาแยกย้ายกันออกจากบ้านไป เราจะรับเลี้ยงบิดามารดาของเราแต่ผู้เดียวให้เต็มที่ เมื่อเราตกลงตัดสินใจของเราคนเดียวอย่างนั้นแล้ว ก็เกิดความเต็มตื้นอิ่มใจ เวลานั้น ก็ดึกครันจึงได้นอนหลับไป ธรรมทั้งหลายมีอยู่ที่ตัวเราทุกคน ผู้รู้ธรรมคือใจ ที่จะรู้มากรู้น้อยหยาบละเอียดก็แล้วแต่ความสามารถ บุญบารมีหรือการอบรมของแต่ละบุคคล การตัดสินใจของเราครั้งนั้นเพราะความกตัญญูระลึกถึงพระคุณของผู้มีพระคุณอย่างยิ่ง อีกคืนหนึ่งก็เหมือนกัน เราได้นอนคิดหวนลำดับถึงกิจการงานอาชีพความเป็นอยู่ของชาวบ้านเหล่านั้นว่า เริ่มต้นระหว่างเดือนมีนาเมษา จะต้องถางป่า ทำไร่แห้ง และจุดไฟเผาขุดรากไม้หัวตอทำรั้วกั้น ฝนตกลงมา จะต้องนำพันธุ์พืชต่างๆไปปลูกตามต้องการ ถ้าครอบครัวไหนคนไม่มากพอจะต้องแบ่งเวลาไปไถนาแลหว่านกล้าด้วย ทำอย่างนั้นเรื่อยไป จนกล้าจะพอแก่การปักดำได้ แล้วก็ลงมือปักดำไปเลย นี้พูดเฉพาะปีที่ฟ้าฝนดีเป็นปกติ ถ้าปีไหนแล้งก็จะต้องเสียเวลาและเสียหายมากไปอีกด้วยอีกส่วนหนึ่ง โดยมากแม่บ้าน จะต้องเตรียมเสบียงไว้ให้เพียงพอ เป็นต้นว่า ข้าวสารพริกเกลือปลาร้า ยาเส้น เมื่อลงมือทำนาแล้วจะไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องการแสวงหาเสบียง การทำนานี้ปกติถ้าฟ้าฝนดี มักจะไปเสร็จเอาตอนเดือนสิงหาคม หรือต่อเดือนกันยายน เมื่อเสร็จจากการปักดำแล้วต่างก็พากันหาเสบียงกลางไว้เมื่อยามเก็บเกี่ยวอีก นอกจากนี้ก็เตรียมเครื่องมือไว้จับปลาในหน้าแล้งต่อไป พอพระออกพรรษาก็เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวนาบางทีก่อนเก็บเกี่ยวข้าวนา ต้องไปเก็บเกี่ยวข้าวไร่ไว้ก่อนด้วย ในขณะเดียวกันนี้ ยังมีการเก็บพืชผลของไร่เป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นพริกฝ้ายและถั่วอีกด้วย สมัยเมื่อข้าวนายังดีอยู่ การเก็บเกี่ยวมักจะไปเสร็จเอาโน่นสิ้นเดือนมกราคมโน่น แล้วขนขึ้นยุ้งฉางตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์ ในขณะที่เก็บเกี่ยวอยู่นี้ตอนกลางคืนจะต้องจักตอกสำหรับผูกฟ่อนข้าวไว้อีกด้วย เมื่อเสร็จจากการทำนาแล้วต่อนั้นก็ต้องหาฟืนต้มน้ำอ้อย การต้มน้ำอ้อยตอนบ่ายของทุกวันจะต้องเข้าสวนอ้อยตัดให้พอแก่การที่จะต้มในวันรุ่งขึ้น เมื่อตัดแล้วก็ต้องแบกขน ผู้มีเกวียนก็ใช้เกวียนเป็นพาหนะขนมาไว้ในโรงต้มอ้อย ตื่นเช้ามืดต้องออกไปหีบอ้อยจนกว่าจะแล้วเสร็จก็สายครันทีเดียว ถ้าคนไม่พอสายมากก็ต้องแบ่งกันมาทำอาหารไว้ท่า เสร็จจากหีบอ้อยแล้วก็รวมกันรับประทานอาหาร แล้วต่างก็แยกกันไปทำงานตามหน้าที่ของตน คงยังเหลือแต่คนเฝ้าหม้อน้ำอ้อยเท่านั้น บางเจ้ามีอ้อยมากกว่าจะเสร็จก็โน่นเดือนมีนาคมโน่นจึงจะเสร็จ พอเสร็จก็ถึงเวลาเข้าป่าถางไร่อีกแล้ว แหม คืนวันนั้นทำไม เราจึงมาทบทวนคิดลำดับการงานที่ผู้ใหญ่เขาทำอยู่ได้อย่างละเอียดถูกต้องถี่ถ้วนนี่กระไร แล้วทำให้ใจเราหดหู่ สงสารในชีวิตของคนเราที่เกิดมา มันช่างไม่มีโอกาสและเวลาว่างเอาเสียจริงๆ เมื่อเกิดมาแล้วมีแต่การกระทำกับการกระทำเท่านั้น จะต่างกันก็แต่หน้าที่และฐานะของแต่ละคนเท่านั้นหากยังไม่นอนหลับหรือตายเสียแล้ว ก็จะต้องพากันทำอยู่อย่างนี้ร่ำไป ซึ่งมันตรงกันข้าม กับความคิดเห็นของเราที่กำลังเมาอยู่ในวัยของเด็กโดยคิดว่าแหมโลกนี้ มันช่างน่าสนุกเสียนี่กระไร เพราะเด็กในสมัยนั้นไม่มีการศึกษาและไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งหมด รับประทานแล้วก็มีแต่เที่ยวเล่นสนุกสนุกตามเพื่อน หากจะมีการเลี้ยงโคกระบืออยู่บ้าง ก็เป็นการสนุกของเขาไปเสียเลย คืนวันนั้น เราเห็นความทุกข์ของมนุษย์ชาวโลกที่เกิดมาชัดด้วยใจของตัวเองอย่างไม่เคยคิดและเห็นมาก่อนเลยแต่การเห็นความทุกข์ในครั้งนั้นเห็นสักแต่ว่ามนุษย์คนเราเกิดมาเป็นทุกข์เพราะการเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ไม่มีเวลาว่างเว้นแต่ละวัน แต่หาได้รู้ไม่ว่าจะทำอย่างไรจึงจะพ้นจากทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นได้ จึงไม่ได้จัดเข้าในทุกขอริยสัจ เป็นแต่ทุกขสัจเฉยๆ